วันนี้เป็นวันสถาปนาครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีกรมชลประทาน ก็ผมคิดว่ากรมชลประทานเป็นกรมที่
ลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญคุณตรงศักดิ์ขันทองค่ะ
มีความรับผิดชอบในเรื่องของน้ำทุกมิตินะครับแล้วก็
รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
เดินทางมาถึงณวันนี้ ด้วย ความรู้ความสามารถนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
แล้วก็ บุคลากรของกรมชลเนี่ยมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง นับนับต่อจากนี้ไปผมคิดว่ากรมชลนี้ก็จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ได้มีการวางงานวางแผนงานต่างๆที่ตอบสนองความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็คิดว่าหลังจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไป
เนื่องในโอกาสครบรอบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสาม ปีกรมชลประทานนะคะก็
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะลำดับถัดไปนะคะ
เอ่อต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
มีหน่วยงานแค่ไม่กี่หน่วยงานที่มีคำว่า Royal นำหน้านะคะเพราะว่า
คุณพรศักดิ์สมรไกรสอนค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการแหล่งน้ำและคุณภาพน้ำการประปานครหลวงค่ะ
เอ่อแสดงว่าเป็นโครงการที่เกิดจากในหลวง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่า
ขอเรียนเชิญค่ะ
เอ่อสิ่งใดที่ทำเพื่อแผ่นดิน สิ่งใดที่ทำเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยากจะให้ทำต่อไป แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยค่ะ
ครับก็ในโอกาสที่กรมชลประทานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีนะครับ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คือกรมชลประทานครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งด้านการบริหารจัดการน้ำของประเทศนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็หวังว่าปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีที่เรามีการสั่งสมประสบการณ์นะครับ ด้านการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานครับ ก็กรมชลประทานก็จะเป็นผู้นำด้านการบริหารจัดการน้ำ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
เพื่อให้เกษตรกรนะครับและประชาชนในทุกภาคส่วน
และลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณเยาวลักษณ์แสงธรรมค่ะ
ได้ใช้น้ำอย่างอุดมสมบูรณ์ครับไม่เกิดการขาดแคลนน้ำ
ท่านผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์
และก็สามารถลด ภัยอันเนื่องจากน้ำครับ
วันนี้เป็นวันเกิดกรมนะคะ ปีที่ หนึ่งสองสาม เลขสวยด้วยเนาะ ก็อยากจะอวยพรให้กรมเราเนี่ยมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นที่พึ่งของประชาชนของประเทศ แล้วก็ขอให้กรมเรามีแต่สิ่งดีๆ
ก็ขอให้กรมชลประทาน ใช้นโยบาย อาร์ ดี United เพื่อเพื่อที่จะไปจุดมุ่งหมายเป็นองค์กรอัจฉริยะ ก็ขอให้ทีมงานชลประทานทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ก็ในโอกาสวันครบรอบวันเกิดกรมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีเลขสวยครับ หนึ่ง สอง สาม ก็อยากให้กรมก้าวไปในทิศทางที่ก็เรียกว่าทันยุคทันสมัยครับ เช่นระบบ ไอ โอ ที ระบบ เอ ไอ หลายๆอย่างครับเอามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำช่วยเกษตรกร เพื่อที่จะพัฒนาสมรรถนะการบริหารจัดการน้ำครับ รวมไปถึงผลิตภาพน้ำให้แก่เกษตรกร
สำหรับวันครบรอบสถาปนากรมชลประทาน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีปีนี้นะคะ อยากเห็นคนกรมชลประทานทุกคนค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ และปีนี้นะคะเป็นปีที่เราเริ่มต้น ซี เค ไอ ค่ะ ซี เค ไอ นะคะ คือค่านิยมค่ะ การจัดการความรู้และนวัตกรรม ไปด้วยกันไปได้ไกลนะคะ เพราะนั้นพวกเรามารวมพลังคนกรมชลด้วยกันค่ะ
ในโอกาสที่กรมชลประทานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็ก็ขอให้กรมชลประทานเราเนี่ยนะครับ เป็นสถาบันนะครับ อยู่คู่กับประเทศไทยนะครับ ในการช่วยในเรื่องการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ อ่า แล้วก็มีความอยู่ดีกินดีนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยของเราเป็นเมืองเกษตรกรรมชั้นนำของโลกต่อไปครับ
ค่ะ เนื่องในโอกาสที่กรมชลประทานครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ถือว่าถ้าเป็นคนก็อายุเยอะมากเนาะ แต่อายุเยอะนี่ก็คือรู้เลยว่ามากด้วยประสบการณ์ มากด้วยความรู้ความสามารถทั้งบุคลากร ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ วันนี้เชื่อว่ากรมชลประทานเราจะเติบโตไปเรื่อยๆ และก็เป็นการเป็นผู้แทนของคนที่จะสร้างความมั่นมั่นคงยั่งยืนให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทยต่อไปอีกยาวๆเลยค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ค่ะ Happy Birthday กรมชลประทานค่ะ ขอให้พวกเรานะคะ ชาวกรมชลประทานตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนตลอดไปค่ะ